ลงโทษ หนึ่ง โค้ช สอง เจ้าหน้าที่ สอง นักเตะในฟุตบอลชิงชนะเลิศซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม ที่กัมพูชา ผลการสืบสวนสอบสวนโดยพลตำรวจโทอำนวยนิมโนเป็นประธานได้ผลสรุปว่านายประสบโชคโชคเหมาะผู้ฝึกสอนผู้รักษาประตูนายมายีดหมัดอาดัมเจ้าหน้าที่ทีมนายภัทราวุฒิวงศรีเผือกเจ้าหน้าที่ทีมโดยหน้าที่เป็นผู้ฝึกสอนนักกีฬาฟุตบอลและต้องควบคุมพฤติกรรมของนักกีฬาฟุตบอลด้วยเพราะทีมชาติชุดนี้อายุไม่เกิน ยี่สิบสอง ปีซึ่งถือว่ายังเยาว์วัยและยังต้องปฏิบัติตนให้เป็นแบบอย่างที่ดีคอยตักเตือนอบรมสั่งสอนนักกีฬาให้ปฏิบัติให้ถูกต้องแต่กลับทำผิดเสียเองจึงพักการปฏิบัติหน้าที่ทีมชาติทุกชุดเป็นเวลาหนึ่งปีส่วนนายโสพลวิทย์รักญาติผู้รักษาประตูและนายธีรภักดิ์เปลืองนาผู้เล่นสำรองได้สำนึกผิดและขอโทษต่อสาธารณชนอีกทั้งยังเป็นผู้เยาว์จึงให้พักการแข่งขันในนามทีมชาติทุกชุดเป็นเวลาหกเดือน